สวัสดีครับผมนายข้างหลังผมคือ GWM Tank 300 ครับ วันนี้เราจะมาขับ OFF-ROAD บนเขายายเที่ยงกัน feeling การขับ โหมดการขับขี่ OFF-ROAD จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็วันนี้นะครับทาง Great Wall Motor เนี่ยเขาก็จัดทริปให้พาแทง300 ขับจากกรุงเทพมาจนถึงที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็แน่นอนว่าเขายายเที่ยงเนี่ยทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับ จะมีเส้นทาง OFF-ROAD แบบระดับเริ่มต้นให้ขับได้สบายๆนะครับ เขาก็จะพามาลองดูว่าโหมดตัว 4 Low หรือว่าโหมดการขี่ OFF-ROAD เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลุยได้ไหม คนที่ขับรถไม่เป็นแบบว่า OFF-ROAD ไม่เป็นเลยเนี่ยมาใช้งานแท้ง300 จะลุยได้ไหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากๆ แม้วันนี้จะไม่ได้เจอโคลนอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ก็มีเนินหินที่ให้เราได้ดูลายได้ว่า การลุยเนี่ยคนขับแบบไหน ตัวรถช่วยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ชะลอการขึ้นลงเนินได้มากน้อยแค่ไหนครับ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมาก ส่วนทางด้านราคานะครับ ก็มีเปิดตัวกันไปแล้วรุ่นเริ่มต้น 1.649 แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ย 1.799 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่า ราคาเขาก็บอกเลยว่าราคาแบบนี้ เป็นกลุ่มตลาดที่ค่อนข้าง niche market มากๆ คือเป็นคนที่รักการ OFF-ROAD ชอบรูปทรงแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้เจาะกลุ่มตลาดที่แบบว่า mass มากนะครับ ก็เลยเป็นรถที่เลือกเจ้าของพอสมควรครับก็ต้องยอมรับได้ว่ามันลุยได้ มันอัตราเร่งอาจจะไม่ได้แบบโหดมากนัก แต่เรื่องของแรงบิดในการลุยทำได้ดีไฮบริดที่ออกแบบมาเพื่อการลุยเพื่อเพิ่มแรงบิด ไม่ได้เพื่อความประหยัดน้ำมันครับ ตัวนี้จึงอาจจะไม่ใช่ตัวรถที่เน้นการขับขี่ทั่วไปมากนัก แต่ถ้าสายลุย เน้นความเท่ เน้นสไตล์ที่แตกต่าง ตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเช่นกัน แล้วก็ในแง่ของการลุยนะครับ รถลุยที่ดีเนี่ย overhang ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยต้องสั้นมากๆ เพื่อในการไต่เนินหรือว่าขึ้นลงเนินนะครับ แล้วก็องศาของท้ายรถแท้งกับหน้ารถแท้งเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะทำให้ค่อนข้างดีครับในการใช้งานลุยจริงๆ แล้วก็ใต้ท้องรถค่อนข้างสูงประมาณ 22 เซนได้นะครับ ลุยน้ำได้สูงถึง 70 เซนก็ประมาณเนี้ยเกินครึ่งล้อมาหน่อย ถือว่าลุยได้สบาย แต่ผมเชื่อว่ารถมันลุยได้มากกว่านั้น แต่น้ำอาจจะเข้าห้องโดยสารได้นั่นเองครับ รวมถึงล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นยาง AT ซึ่งดอกอาจจะไม่ได้ลึกมากนัก แต่ก็เหลือเฟือในการขับขี่แบบทางดินร่วนแบบนี้ หรือว่าเละๆนิดนึง แต่ถ้ามันลุยเยอะมากจริงๆเนี่ยโคลนแบบเป็นดินเละจริงๆเนี่ย ผมว่ายางตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่ครับ ต้องปรับเป็น MT หรือว่า AT ที่ดอกลึกกว่านี้ ก็น่าจะลงตัวขึ้น และวันนี้เราจะได้ทดสอบทั้งโหมด 4 Low แล้วก็ตัว mud โคลนต่างๆ หรือว่าโหมด Cruise Control แบบ Off-road นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขับลุยเส้นทาง OFF-ROAD ที่เขายายเที่ยงกันว่า feeling การขับเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มันเจอหินเจอเนินเนี่ยมีกระแทกบ้างมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันไปได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าระบบช่วยเนี่ยมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ขับไม่เป็น หรือว่าคนที่ยังไม่เคยลอง OFF-ROAD นั่นเองอ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปขับกันเนี่ยคันนี้เขามี Tank Turn ครับ เป็นโหมดที่ผมไม่เคยเจอในรถราคาที่ต่ำกว่า 2 ล้านเลยนะ หรือว่ามากกว่า 2 ล้านก็จะไม่ค่อยมีครับ มันคือฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถกลับรถในวงเลี้ยวที่แคบกว่าการกลับรถทั่วไปได้ครับ ตัวรถเนี่ยจะเปิด diff lock เลี้ยวให้สุดค้างไว้รถจะเร่งให้เองนะครับ โดยที่ล้อหลังเนี่ยมันจะล็อกเป็นบางจังหวะ ทำให้ล้อหน้าปั่นไปได้ จะเหมือนคล้ายๆกับการ drift นะครับผมแต่เป็น drift แบบ OFF-ROAD นั่นแหละ ท้ายจะแบบล็อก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 ทำให้วงเลี้ยวแคบที่สุด อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปทดสอบดูว่ามันทำงานได้จริงมากน้อยแค่ไหนครับ เป็นโหมดที่เป็นไฮไลท์จุดเด่นที่สุดของทางแท้งเลยก็ว่าได้ครับ แน่นอนครับว่าด้วยความเป็นแท้งเราจะมาลุย OFF-ROAD กันนะครับที่เขายายเที่ยงนะ ก็เป็นความพิเศษที่ทาง Great Wall เนี่ยเขาจัดทริปนี้ก็จะเน้นความแบบลุยลองโหมด Tank Turn ลอง OFF-ROAD 4 low ต่างๆ diff lock ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น 2 part หลักๆก็ตอนนี้อยู่ในโหมด OFF-ROAD นะครับแล้วก็จะมี on-road ตอนขากลับอีกช่วงหนึ่งนะก็ทดสอบเทียบกันเลยว่าเนี่ยตัวแท้งเนี้ย OFF-ROAD มันเป็นยังไงสู้พวก Jeep หรือว่า G-Class เท่านั้นได้ไหมในเรื่องของฟีเจอร์ หรือว่าการขับขี่ แล้วก็ตัวท็อปนะครับเขาจะให้ยาง AT มาแล้วก็มาทดสอบลุยกันตรงนี้เลย ดินดินเลอะๆหินเยอะๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับเป็น 4 low เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้นะครับในการขับวันนี้เราจะใช้โหมด 4 low เป็นหลักนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวแท้งเนี่ยเขามีโหมด Off-road Cruise Control ก็คือสามารถใช้ให้รถมันขับเองแบบเหมือน Cruise Control แต่เป็นโหมด Off-road ปรับค่าความเร็วสูงต่ำได้นะครับ ก็เนี่ยตรง Paddle Shift ที่เป็นตัวก้าน Cruise Control นะครับ มันก็จะไหลไปเรื่อยตามเนินตามหลุมไป ซึ่ง Cruise Control แบบนี้ถือว่าดีครับ คนขับไม่ต้องเบรก เวลาลงเนินหรือว่าเร่งเวลาขึ้นเนินเท่าไหร่รถก็จะค่อยๆไต่ไปให้เอง เป็นข้อดีคนที่ขับรถ OFF-ROAD ไม่เป็นก็สามารถขับตัวนี้ได้ ซึ่งฟีเจอร์พวกนี้รถบางรุ่นไม่มีนะครับ PPV หลากหลายรุ่นไม่มีนะ ต้องมีพวกรถละ4-5 ล้านพวกนั้นถึงจะมีแต่แท้ง 300 เนี่ยเขาใส่มาให้สำหรับคนที่อยาก OFF-ROAD แต่ระดับเริ่มต้นแล้วกันนะครับ แล้วก็มี diff lock หน้าหลังสบายๆนะครับ ถือว่าลุยได้โหดเอาเรื่องนะ ในระดับพื้นฐานก่อน แต่ถ้าใครอยากลุยมากกว่านี้ก็ต้องเป็นยาง MT ยกสูงกันนิดนึง แต่ตัวรถเนี่ยมันพร้อมไปได้เสมอครับ ตอนนี้เราก็มาขึ้นเนินหินกันนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันหลุมเนินเยอะมากนะ แต่น่าเสียดายว่ามันไม่มีฝนครับทำให้ดินมันร่วนแล้วก็ไปได้ง่าย คือมันเป็นทาง OFF-ROAD แบบพื้นฐานมากๆครับ ถ้าอยากลุยโหดตรงนี้จริงๆ ถ้าฝนตกแล้วดินมันเละๆแบบเป็นโคลนอ่ะนั่นจะรู้เลยว่าระบบขับสี่ของใครดีไม่ดีหรือว่ารอดไม่รอดนะครับ แต่อันนี้คือถ้ารู้ลายมันก็ไปได้ง่าย แล้วก็ตัว OFF-ROAD ของมันเนี่ยมีกล้องมองใต้ท้องรถได้มองด้านหน้าได้ก็สามารถดูลายดูเห็นได้ชัดเจนมากกว่าเดิม แต่ที่ผมชอบคือพละกำลังของมันก็อย่างที่บอกครับไฮบริดของเขาเนี่ยเน้นเพื่อ แรงบิดเยอะเน้นในการลุยแบบนี้จริงๆนะคือปล่อยไหลมันก็เครื่องไม่ได้ทำงานแบบสุดมาก มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยก็สามารถเนี่ยขึ้นเนินได้แบบชิลๆโดยที่ใช้ตัว Cruise Control Off-Road ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย แค่ควบคุมพวงมาลัยเท่านั้น หรือถ้าอยากขับเองก็ได้เช่นเดียวกัน แรงบิดมันเหลือเฟือมากครับ อัตราเร่ง ในถนนเรียบอาจจะไม่โหดแต่ในการลุยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสู้ได้สบายมากนะ ผมขับจี๊ปขับอะไรมาก่อนนะ ก็ถือว่า กำลังเนี้ยเหลือเฟือและในขนาดรถแบบนี้กับน้ำหนักตัวรถแบบนี้นะครับ แล้วก็ถนนสภาพแบบนี้ถือว่าโอเค ไม่ได้แบบว่าขาดหรือว่าเบาเกินไป แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะมาลองโหมด Tank Turn นะครับ ซึ่งโหมดเนี้ยอันนี้ผมชอบนะ มันจะล็อกล้อหลังไว้นะครับ ผมไม่ให้หมุนแล้วล้อด้านหน้าเนี่ยก็จะหมุน ซึ่งในการกลับรถที่แคบเนี่ยรถเหมือนจะแบบหยุดนิ่ง ด้านหลังล้อหน้าก็จะไปเอง ซึ่งทำให้การกลับรถในมุมแบบนี้ ค่อนข้างแคบมากครับ เป็นความฉลาดของระบบส่งกำลังขับเคลื่อนล้อหน้าและหลังที่มันทำงานอิสระแยกกันได้ ก็ถือว่าข้างในเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะแต่ข้างนอกเนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยว่า ถ้ากลับรถปกติเนี่ยมันจะกว้างกว่านี้เยอะมาก แต่นี่คือล้อหลังมันจะ differential lock ไว้ แล้วล้อหน้าค่อยๆปั่นตามปั่นปั่นตามไปเนี่ยถือว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้าง work มากครับในการใช้งานบนดินร่วนๆแบบนี้ก็นี่นะครับโหมด Tank Turn นะครับเราก็สามารถ แค่จับพวงมาลัยค้างไว้นะครับผมรถก็จะทำงานเองอัตโนมัติ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งนะล้อหลังมันจะล็อกไว้ตลอดเวลาหมุนสลับให้รถมันกลับรถได้สั้นที่สุดนั่นเองครับ นี่ประมาณนี้ ถือว่าแคบแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บน on-road บ้างนะครับผมแน่นอนว่าเราทดสอบแบบ OFF-ROAD กันไปแล้ว ก็มีจุดเด่นของมันที่ถือว่าทำได้ดีมากๆ แต่ด้วยความเป็น on-road เนี่ยเป็นจุดที่หลายคนใช้งานค่อนข้างบ่อย เรียกได้ว่าเกิน 80%กันเลยก็ว่าได้ครับสำหรับรถยนต์ที่เป็นแนวครอบครัวแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้ผมทดสอบขับก็คือเป็นรุ่นท็อปนะครับก็ 1.799 ล้านบาท เครื่องยนต์ 2,000 ไฮบริดนะครับผม 350 แรงม้า 649 นิวตันเมตร แรงบิดของเขาจะเน้นเรื่องของการไต่เขาลุยเขามากกว่า อัตราเร่งดีกว่าแทง500 ครับ0ถึง100เนี่ย 7.6 วิ 80 120 ทดสอบจริงได้ 5 วิครับ ตัวแทง500เนี่ยรถมันใหญ่อ้วนหนักกว่า0ถึง100เนี่ยแตะ 10 วิได้ แต่คันนี้ขับสนุกกว่า คล่องตัวกว่า แล้วก็ลุยได้ดีมากกว่าครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างผมชอบตัวนี้มากกว่าแทง500 นะ ในแง่ของความเป็นวัยรุ่น แต่ในเรื่องของช่วงล่างค่อนข้างกลางๆแล้วกัน เท่าที่ทดสอบขับมาตอนนี้นะครับ ก็เส้นเขายายเที่ยงกลับไปกรุงเทพเนี่ย ถือว่าผมรู้สึกว่า ช่วงล่างมันเซ็ตมาเกือบจะดีแล้วในเรื่องของการขับขี่ความเร็วสูงนะ คือมันมีความกระด้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เมื่อความเร็วเกิน 120 เนี่ย รถเริ่มมีอาการแบบ เบาๆหวิวๆนิดนึง รวมถึงตัวพวงมาลัยของมันเนี่ยเซ็ตมาผมว่าผมเข้าใจนะว่ารถแนวเนี้ย พวงมาลัยมันจะไม่ค่อยคมอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยล้อที่มันใหญ่แล้วก็ยาง AT ซึ่งผมขับพวก Land Rover Land Cruiser หรือว่าผมขับ Jeep อยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยพวงมาลัยแบบนี้มันปกติ มันจะไม่ได้คมแบบรถสปอร์ตหรือว่ารถ SUV ครับ อันนี้เข้าใจได้ แต่เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย ผมรู้สึกว่า น้ำหนักมันเบาไปมากเลย คือแบบเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ ตอนนี้คือโหมดสปอร์ตแต่พวงมาลัยน้ำหนักแบบเบาๆ แน่นอนว่าอาจจะเน้นเรื่องในการลุยก็จริง แต่ถ้าเป็นโหมดที่มันปรับไฟฟ้าได้แบบนี้ในเรื่องของ OFF-ROAD โอเค แต่ถ้าเป็น on-road แบบนี้ น้ำหนักมันถือว่าเบาเกินไปครับกับรถขนาดใหญ่แบบนี้ คือความเร็วเกิน100เนี่ยผมต้องตั้งสมาธิในเรื่องของการจับพวงมาลัยพอสมควรเลย ซึ่งรถ SUV หรือว่ารถ PPV บางคันเนี่ยพวงมาลัยน้ำหนักจะมั่นใจมากกว่านี้ ทำให้คันนี้ผมติดแค่เรื่องของพวงมาลัยครับ แต่ช่วงล่างถือว่าเซ็ตมากลางๆ ลุยก็ได้นั่งขับขี่ทางไกลก็โอเค ไม่ได้กระเด้งกระดอนมากเกินไป รวมถึงอาการโยนก็ไม่ได้เยอะมากนัก แต่ถ้าเปลี่ยนเลนเร็วๆก็ด้วยรูปทรงของตัวรถ ด้วยความสูงของตัวรถ แล้วก็ขนาดของมันเนี่ยก็พอเข้าใจได้ว่าถ้าเราเปลี่ยนเลนแบบไวๆแบบนี้ครับรถจะเริ่มแบบมีอาการโยนๆบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ได้ย้วยมากครับ แต่ผมเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเวลาเปลี่ยนเลนเร็วๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีความแบบมั่นใจเท่าไหร่ครับ ถ้าใครสายแบบขับซิ่งหน่อยเงี้ยพวงมาลัยคันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนั้น ส่วนเนี่ยความเร็วสูงตรงๆยาวๆแบบนี้มันโอเคนะเนี่ยตอนนี้120เนี่ยประมาณเนี้ยมันก็โอเคนะ แต่ถ้าพอเราจะเปลี่ยนเลนเมื่อไหร่มันเริ่มไม่ได้ละ มันเริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจละ อันนี้ก็เป็นจุดหลักๆเลยที่อยากให้ลองกัน ส่วนเรื่องของการเก็บเสียงทรงเหลี่ยมแบบนี้ Wrangler Jeep ต่างๆ คือเสียงดังเหมือนกันหมดครับ อันนี้เข้าใจได้ แต่ก็ถือว่าดีกว่าที่คิดแล้วนะครับ ตัวนี้กระจกเปิดปิดถอดอะไรไม่ได้นะ ก็ทำให้การเก็บเสียงดีกว่าพวก Wrangler แน่นอน แต่ตอนนี้คือเสียงความเร็ว100กว่านะครับ ลองเทียบดู เปิดกระจก แล้วก็ลองปิดกระจก เนี่ยก็ถือว่าเก็บเสียงลมได้ดีอยู่ครับ แล้วก็เสียงยางเสียงล้อโอเคเลย ดีกว่าที่คิด แต่ก็มากกว่า SUV หรือว่า PPV ทั่วไปแน่นอนครับ รวมถึงอัตราสิ้นเปลืองนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่หลายคนอยากรู้ ยังไงคันนี้ ด้วยยางใหญ่ รถทรงเหลี่ยม แล้วก็เป็นรถลุยนะครับ ทุกคันก็จะเฉลี่ยประมาณนี้แหละ 10 โลลิตรครับ ขับขี่ต่างจังหวัด แต่ถ้าเอาไปลุยเมื่อไหร่จะเหลือประมาณ 6 โลลิตรถึง 7 โลลิตรครับ ถ้าใครขับโหมด Eco แบบขับเนียนๆ นิ่งๆ ไม่ได้เร่งแซงเยอะอาจจะได้ 11 ถึง 12 แต่ผมว่ายากมาก เฉลี่ยยังไงก็ 9 ถึง 10 โลลิตรประมาณนี้ครับ พอๆกับตัวแทง 500 แหละ ไม่ได้หนีกันมาก แต่คันนี้จะได้เรื่องของความอัตราเร่งที่พุ่งทันใจวัยรุ่นมากกว่า ซึ่งอันนี้ก็ทดสอบคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าปกติถ้าเราทดสอบอัตราเร่งต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็น condition เดียวกันคือนั่ง 2 คนแล้วก็เส้นทางเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบคร่าวๆก่อนที่เราจะไปรีวิวเต็มอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน จะไปลองลุยจริง ๆ หรือว่าลองทดสอบจริง ๆ ว่ามีจุดไหนชอบไม่ชอบอะไรยังไงบ้างครับ อันนี้ก็เป็น preview คร่าวๆลอง OFF-ROAD ที่เขาจัดทริปมาให้ผมลองแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวแท้ง300 ก็ถือว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการทดสอบขับทั้ง OFF-ROAD และก็ on-road ของตัวแท้ง300 ก็ถือว่าในการลุย OFF-ROAD เนี่ยมันทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับ แต่ on-road เนี่ย feeling การขับบางจังหวะผมว่าน่าจะดีได้มากกว่านี้ แต่ OFF-ROAD เนี่ยถือว่าไว้ใจได้แล้วก็โหมดการขับขี่ช่วยได้เยอะมาก สาวๆ หรือว่าใครที่ไม่เคยขับ OFF-ROAD มาลองตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ คือเส้นทางอาจจะไม่ได้แบบโหดมากนัก แต่ก็ได้ทดสอบว่ามุมมองการขับขี่เวลาลุยจริงๆเนี่ยมันยังมองเห็นล้อหน้าล้อหลังลายเวลาที่เราจะลุยไม่ให้ตกหลุมหรือว่าตกร่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัว Cruise Control ที่เป็น Off-road เนี่ยก็ช่วยทำให้คนที่แบบไม่อยากเลี้ยงคันเร่งหรือว่าไล่เบรกเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับกับตัวแท้ง300 ตัวนี้ และใครที่สายตั้งแคมป์นะครับตัวนี้ก็สามารถติดเต็นท์แบบนี้ได้สบายนะ ตัวหลังคาเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง 14 ตัน สบายๆมานอนได้นะครับผมก็เป็นสายลุยเนี่ยคันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยครับและในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับที่เชิญทาง Techhangout AUTO มาร่วมทริปแบบนี้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ